สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ผมก็เห็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัลเลย ก็คือคลิปนี้ อยากดูว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไง เอ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมอยากไปให้เห็นกับตาเนื้อเลยนะครับ ผมว่าควรไปนะ ผมจะไปคนเดียวให้เห็นกับตาเนื้อเลยนะครับ ซึ่งราคาเพียงหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ถูกมากเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ไปกันเลยครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ แล้วเจอกันที่หมายนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราเดินอีกนิดนึงก็จะถึงห้องพัก ผมก็ได้ฝากรถไว้ที่วัดบริเวณนี้นะ และเดี๋ยวเราจะเดินต่ออีกนิดนึงนะครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เราจะเดินผ่านบริเวณนี้ ซึ่งวันนี้อากาศดีมาก รู้สึกดีเลยครับ
ก็เดินมาถึงตรงนี้ก็ใกล้ๆโรงเรียนแล้ว เมื่อสักครู่เราก็เดินผ่านวัดมา อ่า แล้วนี่ก็ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ แล้วเราก็เลี้ยวมาในซอยนี้เลย ที่พักเราจะอยู่ในซอยนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่ แต่ว่าก็ลองเดินไปดู มีแมวด้วย เมียว เมียว บริเวณนี้ก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ อ่า ที่พักเราอยู่ตรงนั้น ก็มีป้ายประกาศด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็มีแม่กุญแจล็อกประตูอยู่ จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ น่าจะต้องแจ้งกับทางที่พักนะครับ ก็แจ้งไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะมานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ละแวกที่พักก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ นี่ก็ฟิลเป็นบ้านเหมือนกัน ก็อยู่ใกล้ๆวัดเลย ด้านนี้ก็เป็นวัดนะครับ รอนะครับ เดี๋ยวมีคนมารับ อ่ะ มาพอดีเลย สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ ก็มีการป้องกันแน่นหนานะครับ ล็อกประตูด้วย อ่า ขอบคุณครับ อ่า นี่กุญแจรั้วอีกอันหนึ่งกุญแจห้อง โอเคครับ เยี่ยมเลยนะครับ อ๋อ ห้องนี้ใช่ไหมครับ โอเค ก็มีกุญแจส่วนตัวให้ด้วยนะครับ เออ ขอบคุณครับ ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่นะครับ พี่เขาก็ยื่นมาให้ดูบอกว่ามีอะไรถามได้ก็ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องก่อนนะ นี่ก็เป็นเตียงที่เราจะนอนกันคืนนี้ ส่วนอันนี้เป็น เอ๊ะ อ่า เป็นโทรศัพท์ แล้วเดี๋ยวเราวางของกันก่อนดีกว่า มีพัดลมให้ด้วยนะครับ สองตัว นอกจากนี้ก็มีไฟ มีทิชชู่ มีน้ำสองขวด บริเวณรอยไม้ก็จะมีการซ่อมแซมไว้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในที่นอนกัน เอ๊ะ มีจดหมาย อ่า อันนี้เป็นชื่อของผมเอง โอ้ย น่ารักมากเลย โอ้ ที่ ที่สำคัญนะที่นี่กวาดถูสะอาดเรียบร้อยไม่เลอะเท้าเลยนะครับ เยี่ยมเลย อ๋อ เปิดหน้าต่างได้ด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกที่พักนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม เยี่ยมเลยนะครับ โอ้ ที่นี่เนี่ยความรู้สึกโฮมมี่ รู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านกับครอบครัวเลยนะครับ ส่วนห้องนี้ที่ผมจองไว้หนึ่งคืน เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งถูกมากเลย ถ้าเราเทียบเป็นค่าเงินของประเทศอเมริกาเนี่ย ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท เทียบเป็นค่าเงินอเมริกาประมาณ เจ็ด ยู เอส ดี นะครับ ถูกมาก นี่ค่าเงินประมาณนี้ครับ เยี่ยมนะครับ เนี่ยจ่าเนี่ยรู้สึกโอเคกับอากาศกับพัดลมมากๆเลย แล้วพัดลมก็เปิดสายได้ เปิดเฉพาะจุดได้ น่ารักมาก เดี๋ยวเราลองไปนอนกันดีกว่าครับ โห ที่นอนก็เยี่ยมเลยนะครับ ไม่แย่ไม่แย่ สบายอยู่ แล้วด้านบนเพดานก็จะมีช่องตรงนี้ มีน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดื่มน้ำกัน แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้ด้วยนะครับ เยี่ยมมาก แต่ว่าสงสัยอย่างหนึ่งไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยคืออะไร เอ๊ะ เราจะไปโทรหาใครเนาะ กดเบอร์นี้หรือเปล่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ใช้ ใช้แบบนี้หรือเปล่า ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ถ้าหากว่าเราเปิดพัดลมแล้วยังรู้สึกร้อนอยู่ นี่เขามีพัดลมให้ถึงสองตัวเลยนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยฝนตกอากาศดีมาก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้ห้าโมงอากาศกำลังสบายเลย อันนี้เราก็มาดูที่นอนนะครับว่าที่นอนน่ะเราเป็นยังไงบ้าง จากที่สำรวจดูแล้วก็ผ่านนะครับ เอะ แต่ตรงนี้เหมือนจะมีแสงลอดผ่านช่องนี้มานะครับ นี่มาจากตรงนี้ นอกจากนี้ยังมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย นี่ หืม กลิ่นหอมเลยนะเนี่ย ยังมีมุ้งกันยุงให้เราหนึ่งหลังด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียุง อาจจะต้องรอตอนมืดไม่แน่ใจว่าจะมียุงหรือไม่มียุงต้องรอดูนะ เดี๋ยวผมขอแขวนเสื้อผ้าก่อนนะครับ ทางที่พักก็มีไม้แขวนเสื้อกับราวให้พร้อมเลย มั่วเยี่ยมครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า แต่ว่ายังไม่รู้จะกินอะไรดี เอ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปหาอะไรกินกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้าก็ได้ครับว่ามีอะไรกิน เพราะตอนนี้หิวมากๆเลย ก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ อ่า มีผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นไฟ แล้วก็มีห้องน้ำหญิง เอ มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับข้างใน ส่วนด้านนี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย โอ้ ภายในห้องน้ำก็เข้าถึงธรรมชาติมากๆนะครับ บริเวณช่องด้านบนก็โปร่งนะครับ คนนะสามารถมองเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราลองนั่งจำลองเหตุการณ์การเข้าห้องน้ำนะ ถ้ามองไปก็คือเห็นเลยนะครับ บรรยากาศภายนอกสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลย เรากลับมาที่ห้องน้ำหญิงกันนะครับ ตอนนี้ ส่วน อ่า นั้นห้องน้ำผู้ชาย ด้านนี้ห้องน้ำผู้หญิง โอเคครับ เรามาด้านในนี้แล้วนะครับ ก็ล็อกกอน อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำของผู้หญิงนะครับ ซึ่งของผู้หญิงเนี่ยปิดมิดชิดเลย แตกต่างจากของผู้ชายมาก แต่ว่าก็จะมีการซ่อมแซมไม้ ไม้บวมเล็กน้อยนะครับ ก็มีครีมอาบน้ำ ครีมสระผมให้ สองขวดนะครับ อ่า เลิศเลย นอกจากนี้ยังมีสำรับบอร์ดเกม คล้ายๆการ์ดเกมของชาวต่างชาติให้เล่นกันสนุกๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เป็นแบบนี้ ยังมีอีกอันนึงนะครับ ซึ่งผมเล่นไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย โอเค ก็อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ เหงื่อเริ่มไหลแล้ว โอ้โห ในตู้เย็นนะครับ ก็มีตู้เย็นให้เราไว้แช่อาหารด้วย แล้วก็มีเครื่องครัว เราสามารถที่จะปรุงอาหารบริเวณนี้ได้ ว้าว เดินมาเรื่อยๆก็จะมีกฎเขียนไว้นะครับ จะมีป้าย ว่าอันนี้ก็จะเป็นที่นอนสำหรับหนึ่งคน ผมไม่น่านอนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีดัมเบล เมื่อเราเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะมีห้องนอนตรงนี้หนึ่งห้อง แล้วก็โอ้โหมีข้างบนอีกเป็นสองห้องนะครับ อยู่ด้านบน นอกจากนี้เนี่ยเราเดินมาบริเวณข้างหน้า ก็จะมีการป้องกันโดยการล็อกแม่กุญแจ ซึ่งเราได้รับเป็นกุญแจส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับกุญแจห้องนอนเมื่อสักครู่เพื่อปลดล็อกอันนี้นะครับ โดยห้องนอนของที่พักแห่งนี้มีทั้งหมดประมาณสี่ห้อง ถึงประมาณห้าห้อง ห้องแรกก็จะอยู่ที่บริเวณด้านนี้ ห้องที่สองอยู่ด้านบน ห้องที่สามก็คือห้องที่ผมพักอยู่ ห้องที่สี่ก็เป็นห้องของเจ้าของบ้าน ก็มีประมาณนี้ครับ นอกจากนี้ยังมีจักรยานให้เรายืมใช้ได้ด้วย ก็จอดอยู่ตรงนี้เลย ก็สวยดีนะครับ รู้สึกเข้าถึงธรรมชาติ รู้สึกเหมือนอยู่บ้านกับครอบครัวเลยนะครับ ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันดีกว่านะครับ แล้วก็ต้องใช้กุญแจที่เจ้าของบ้านให้มาปลดล็อกแม่กุญแจด้านนี้ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงจะออกจากที่พักได้นะครับ แล้วเราก็อย่าลืมล็อกกลับที่เดิมนะครับ เมื่อเราออกมาจากบ้านนะครับ เราต้องปลดล็อกแม่กุญแจถึงจะออกได้ แล้วเมื่อเราออกแล้วก็จำเป็นที่จะต้องล็อกกลับไปที่เดิมด้วย ซอยทางออกนะครับ ก็จะผ่านบ้านหลายครัวเรือนนะครับ ก็พบชาวต่างชาตินะครับ น่าจะอยู่บ้านเดียวกันกับเราหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ เมื่อเราเดินออกมาบริเวณถนนนะครับ ร้านข้างหน้าก็ปิดเสียแล้ว เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณโรงเรียน เราก็จะเดินออกไปบริเวณหน้าปากซอยนะครับ เมื่อถึงหน้าปากซอยแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะมีร้านอาหารอยู่ เอ ผมคิดว่าน่าจะร้านนี้น่าจะใกล้ๆกับปากซอยเลยนะครับ ซึ่งมีของกินเยอะแยะมากมายให้เลือกเลย ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อ่า จะกินอะไรดีนะ มีหมูน้ำตก เนื้อน้ำตก เกาเหลา ก็ราคาถูกอยู่นะครับ เอ่อ จะกิน เอาอันนี้หนึ่งอันครับ เกาเหลา เกาเหลาหนึ่งครับ หนึ่งชาม ผมก็เลือกทานเป็นเกาเหลานะครับ อ่า แล้วก็ได้โต๊ะนั่งแล้ว ซึ่งอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เหงื่อไหลท่วมตัวเลย ผมคิดว่าที่จองห้องพักก็รู้สึกว่าเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีปัญหาใช้ได้เลย ราคาก็ไม่ถูกไม่แพง คิดว่าพวกเราเนี่ยถ้าเป็นคนหูหนวกมาจองก็คิดว่าได้อยู่แล้วครับ อ่า เกาเหลามาเสิร์ฟแล้วนะครับ พร้อมข้าวสวยอีกหนึ่งจาน เอ่อ ใช่ครับ รับหนึ่งครับ ผมก็ใช้ตะเกียบไม่เป็นนะครับ อ่า ได้ครับ เดี๋ยวมาเปิดน้ำเปล่านะครับ เยี่ยมเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เป่าก่อนนะครับ อร่อยนะเนี่ย นี่ในจานก็จะมีผักมีเนื้อแบบนี้เลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ มื้อนี้นี่อร่อยเลิศเลยนะครับ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลย น้ำซุปก็อร่อยครับ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับร้านนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินหาร้านนะครับ อยากจะทานกาแฟสักหน่อย บริเวณนี้ก็มีร้านขายของมากมายนะครับ นี่ใกล้ๆเลยบริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้า เราก็จะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับตลาด ซึ่งมีร้านขายของต่างๆมากมายนะครับ ว้าว เดินแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็เข้าถึงของกินแล้ว อยากหากาแฟกินนะครับ เพิ่มน้ำตาลในเลือดหน่อย อยากเติมความหวานให้กับชีวิต แต่ว่าจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองเลี้ยวไปด้านนี้ดู อ่า ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าเลย เดินลงมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ใกล้มากนะครับ เอ๊ะ ร้านนี้จะเป็นของหวานหรือเปล่า อ๋อ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เดินได้ชิลๆเลยนะครับ สบายๆ อ๋อ ผมเห็นร้านโรตีนะครับ อยู่บริเวณนี้ นี่ร้านนี้เลย โอ้ยหิวมากเลยนะครับ อยากเพิ่มความหวาน ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านโรตีแล้วนะครับ หิวมาก เดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่า นี่ก็เป็นใบเมนูของทางร้านนะครับ ผมก็สั่งเป็นชาดำไปนะครับ แก้วหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า หืม อร่อยเลยนะครับ อีกอย่างที่ผมสั่งมาก็คือนี่เลย โรตีฝอยทองนะครับ เดี๋ยวลองกินกันดีกว่า โรตีฝอยทองก็หวานมากเลย ผมนี่จะอ้วนไหมครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่พักกันดีกว่า ก็กลับที่เดิมเลยนะครับ บริเวณนี้ก็มีคนอื่นๆนะครับ สัญจรไปมา แต่ว่าก็ยังเดินสบายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยากกินนมเปรี้ยวนะครับ ก็ซื้อสักขวดหนึ่งกับกระดาษทิชชู่หนึ่งห่อนะครับ ใกล้ๆกันก็มีเซเว่นด้วย อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับ ที่ผมชี้ไป ก็ได้มาเมื่อสักครู่ ทางนี้เงียบมาก คนน้อยนะครับ ทางนั้นนะครับก็เป็นซอยที่เราจะเข้าที่พักนะครับ เราก็เดินกลับมาบริเวณซอยเดิม ซึ่งซอยนี้เงียบเชียบเลย ตายแล้วผมจะเดินคนเดียวในทางเปลี่ยวแบบนี้นะครับ โห ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ กลับมาบริเวณซอยเดิม โอ้โห น่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เงียบมาก โห เงียบจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกันแล้วนะครับ ในบ้านก็เงียบเชียบเลย โห ตอนนี้ก็กลัวนะครับเนี่ย อ่า ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ อ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงในห้องแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ โอ้ย โล่งอกไปที แต่ว่าตกใจอยู่นะครับ เห็นผ้าสีขาวอยู่ข้างหลัง นึกว่าผีนะครับ ผมก็ได้ซื้อกระดาษทิชชู่กับนมเปรี้ยวมาจากเซเว่นเมื่อสักครู่ ขอดื่มก่อนละกันนะครับ ใจไม่ดีเลย <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงไปอาบน้ำนะครับ ก็เตรียมผ้าเช็ดตัวแล้วก็ชุดนอน ตอนนี้ก็อยู่ในห้องอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ราวแขวน แล้วก็เดี๋ยวมาแปรงฟันกันก่อนนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยเย็นมาก หูย เย็นแน่เลย เดี๋ยวเราแปรงฟันกันก่อนนะครับ ซึ่งรู้สึกฟิลอยู่บนชนบทเลยนะครับ มีกระจกให้ด้วย โอ้ พอสระผมแล้วเย็นศีรษะมาก ก็ผมหาไปหามา ดันลืมผ้าเช็ดตัวไว้บนห้อง โอ้โห หัวจะปวดเลยนะครับ ตาย โอเค ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ก็อดทนอย่างสาหัสนะครับ โดยการนำเสื้อที่ใช้แล้วเนี่ยมาเช็ดตัว ก็ดันลืมผ้าเช็ดตัวไว้บนชั้นสองนะครับ ตาย โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห ผ้าเช็ดตัวที่ลืมไว้เมื่อกี้ยังแห้งสนิทอยู่เลย เดี๋ยวมาเช็ดผมก่อน ก็โอเคมากเลยนะครับ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย อากาศดีเลยเย็นสบาย แล้วก็รู้สึกเงียบสงบ เหมือนไม่มีคนอยู่เลย เงียบมาก ซึ่งผมเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามพี่ที่ดูแลที่นี่นะครับ ว่าเคยมีคนหูหนวกมาพักที่นี่หรือไม่นะครับ อ๋อ มีคนนึงเหรอครับ โอ้โห พี่เขาบอกว่ามีคนนึงเคยมาพักที่นี่นะครับ อ๋อ คนนั้นก็เป็นชาวอเมริกันนะครับ นอนห้องนี้หรือเปล่าครับ เออจะถามว่านอนห้องไหนนะครับ อ๋อ นอนคนเดียวนะครับ ข้างล่างที่เป็นโซฟานะครับ ที่เมื่อต้นคลิป อ๋อ มีมาพร้อมกันสองคนนะครับ นอนด้วยกัน นี่ครับ นอนบริเวณนี้เลย โดยชาวอเมริกันสองคนนะครับ ก็ได้นอนที่เนี่ยทั้งหมด เจ็ด วัน อ๋อ จองไว้สัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ จองที่พักที่นี่ไว้สัปดาห์หนึ่ง โหย คนหูหนวกชาวอเมริกันนี่สุดยอดนะครับ ผมขอสอบถามนะครับว่าที่โรงแรมแห่งนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ อ๋อ สองปีนะครับ ที่นี่เปิดมาได้สองปีแล้ว ก็มีชาวต่างชาตินะครับ ชาวอเมริกันสองคนเป็นผู้หญิงนะครับ อยู่ด้านล่างที่โซฟา แล้วก็มีผู้ชายหนึ่งคนนะครับ อยู่ข้างล่างเหมือนกัน อ่าโอเคครับ ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดสี่คนนะครับ มีผมหนึ่งคน แล้วก็ชาวต่างชาติอีกสามคน แล้วก็มีลูกค้าทั้งหมดสี่คน แล้วก็พี่ที่ดูแลนะครับหนึ่งคน ก็ขอบคุณนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ขอบคุณครับ ฝันดีครับ เดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็สัมภาษณ์หมดแล้วนะครับ ก็เชิญพี่เขาไปนอนขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่เขาเนี่ยใจดีนะครับโดยที่ห้องนะครับไม่มียุงเลย อากาศก็ถ่ายเทสบายมากนะครับ เย็นอยู่ เปิดพัดลมตัวเดียวนะครับ ยุงก็ไม่มีเลย เยี่ยมมากเลยนะครับ อย่าสวดมนต์ก่อนนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน อืม ตอนนี้ก็ อืม หลับสบายมากเลยครับ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักกันนะครับ ซึ่งตื่นเช้ามากนะครับ ประมาณ แปดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ แปดโมงสี่สิบสี่ แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อน โอเค เรียบร้อย เย้ บ๊ายบายนะครับ ห้องนี้ ตอนนี้นะครับก็เช็คเอาท์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน นี่ก็เป็นอีกห้องพักหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ และนี่ก็อีกห้องพักนะครับ ซึ่งตอนออกนะครับ เราก็อย่าลืมล็อกประตูไว้ที่เดิมนะครับ ส่วนลูกกุญแจนะครับ เราก็จะแอบวางไว้บริเวณนี้ครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอเค เยี่ยมเลยนะครับ โห หลับสบายมาก อากาศก็ดีนะครับ รู้สึกเหมือนได้พักผ่อนนะครับ อยู่ที่ชนบท อากาศก็เย็นเหมือนอยู่บนเขาเลย ใช้ได้เลยครับสำหรับผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe YouTube Channel ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ